น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ตายแล้วฟื้น ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ตายแล้วฟื้น ชีวิตของคนเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงไปท่ามกลาง และมีความตายเป็นที่สุด ไม่มีใครหลบพ้นความตายไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก หนุ่มสาว เฒ่าชรา ต่างมีที่สุดของชีวิต คือความตายด้วยกันทั้งนั้น แต่สำหรับบางท่านแล้ว ความตายไม่ใช่ที่สุดแห่งชีวิต แม้ว่าจะตายไปแบบผู้อื่นก็จริง แต่ท่านก็กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่ บางท่านก็ตายซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายวาระ แล้วกลับฟื้นคืนมาทุกครั้งไป ท่านที่ตายแล้วฟื้นที่มีพยานหลักฐาน บันทึกไว้ชัดเจน ให้ผู้อื่นได้ทราบถึงเรื่องราวหลังความตาย ประกอบด้วย พลโทสมาน วีระไวยทยะ พลเอกพิเศษเสนาะ จินตรัตน์ และท่านที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพิเศษ คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน มีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด มีความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ปฏิเสธเรื่องของชาติภพภายหน้า คิดเอาเองว่า นรก สวรรค์ไม่มี แล้วพยายามสอนคนอื่นให้คล้อยตามความเห็นของตน พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจนว่าผลบุญผลบาปชาตินี้ชาติหน้า นรก สวรรค์ นั้นมีจริง แต่ท่านนักปราชญ์เหล่านั้น กล้าค้านแม้คำสอนของ องค์สมเด็จพระบรมครูของเรา เป็นเรื่องน่าสงสารที่ท่านทำตามคำสอนขององค์สมเด็จ พระบรมศาสดาไม่ได้ ท่านก็คิดว่า คนอื่นคงทำไม่ได้ด้วย ความจริงแล้ว แม้แต่เด็กๆจำนวนมากก็ยังทำได้ และมีความสามารถมากกว่าท่านปราชญ์ใหญ่เหล่านั้นเสียอีก ประกอบกับเรื่องราวของท่านทั้งหลายที่ฟื้นคืนจากความตาย ยืนยันเรื่องของชาติภพภายหน้า อาตมาจึงขอแสดงความเสียใจว่า ท่านทั้งหลายเหนื่อยเปล่า แล้วกับการสอนผิดๆของท่าน ในที่นี้ขอกล่าวถึงการตายแล้วฟื้นของอาตมาเอง ที่เป็นการตายเปล่าๆ ไม่ได้มีเรื่องราวของชีวิตหลังความตายมาเล่าสู่กันฟังอย่างผู้อื่นเขา ขณะนั้นอาตมาเพิ่งจะอายุสองขวบเท่านั้น จากคำบอกเล่าของพ่อแม่และพี่ๆหลายคนว่าตอนนั้นอาตมากับพี่สาว คุณมุกดาเพชรชื่นสกล ได้รับแจกลูกอมจากพ่อก็แบ่งกันกิน พี่มุกดาโตกว่า รู้จักแกะเปลือกออกก่อน ส่วนอาตมานั้นยังเด็กจนไม่รู้ความ รับลูกอมมาได้ก็ใส่ปากอมทั้งเปลือก ลูกอมสมัยนั้นเม็ดโตมาก ราคาเม็ดละสิบสตางค์ สามเม็ดหนึ่งสลึง พออมไปอมมา เปลือกลูกอมถูกน้ำลาย ลื่นเข้า ก็พลุบเข้าไปในหลอดลม อาตมาเลยชักตาตั้ง พ่อเห็นอาการของอาตมาเข้า ก็รีบช่วยล้วงคอ เพื่อเอาลูกอมออก แต่กลายเป็นดันให้ลูกอมหลุดลึกเข้าไปอีก เลยวุ่นวายโกลาหลไปทั้งบ้าน อาตมานั้นขาดอากาศหายใจ หมดสติไปตั้งนานแล้ว เมื่อสามสิบกว่าปีก่อน คำว่าโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่ไกลเกินฝัน ได้แต่พยาบาลกันตามมีตามเกิด เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง อาตมาเขียวไปหมดทั้งตัว ดูด้วยสายตา ก็ตายไปนานแล้ว แต่ด้วยความรักของพ่อแม่ แม้สภาพจะเป็นถึงเพียงนั้น ท่านก็ไม่ยอมหมดหวัง หันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือบนบานต่อเจ้าแม่เบิกไพร ว่าถ้าอาตมาฟื้นจะยกให้เป็นลูกของเจ้าแม่สิบปี จะด้วยบารมีของเจ้าแม่ หรืออาตมายังไม่ถึงที่ตายก็ไม่รู้ เมื่อพ่อจับร่างของอาตมาห้อยหัวลง ตบหลังเข้าอย่างแรง ลูกอมเจ้ากรรมก็หลุดกระเด็นออกมาอย่างกับปาฏิหาริย์ อาตมาแหกปากร้องไห้จ้า แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่คนหมดลมไปนานขนาดนั้น กลับฟื้นคืนมาอีกครั้ง แต่ก็เป็นไปแล้ว และจากการที่สมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน ทำให้อาตมาป่วยเป็นโรคลมชักอยู่หลายปี โดยเฉพาะเวลาที่โกรธใครก็มักจะชักขึ้นมาเฉยๆ ไปกราบฝากตัวเป็นลูกเจ้าแม่ตามสัญญา ตลอดเวลาสิบปี เสี่ยงเซียมซีได้ใบเดียวกันทุกครั้ง ข้อความมีว่าใบที่สิบสองต้องกันเหมือนจันฉาย เปรียบกับต้นพฤกษีคราที่ตาย แล้วกลับกลายฟื้นเป็นเหมือนเช่นเดิม น่าอัศจรรย์มากที่ข้อความตรงกับชีวิตอาตมาจริงๆ และการตายครั้งนั้นอาตมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เป็นการตายไปเปล่าๆ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเฉยๆ จำไม่ได้ว่าไปพบอะไรมาบ้าง เพราะยังเด็กเกินกว่าที่จะจำอะไรได้ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ความตายเป็นของไม่แน่นอน ไม่ทราบว่าจะมาถึงตัวเราเมื่อไร ขอให้ทุกคนจงอย่าประมาท เร่งปฏิบัติความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเวลาตายจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี สมกับที่เรามุ่งหวังไว้ทุกประการ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขออำนาจ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ